สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป.6 ในหน้าที่ 50 นั่นเองนะคะ วันนี้ยังอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 6 กันอยู่แต่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่จะใช้หนังสือนะคะวรรณคดีลำนำนั่นเอง ในบทที่ 3 ค่ะชื่อเรื่องว่าการเดินทางของพลายน้อย ใครคือพลายน้อย แล้วคนที่เป็นพลายชื่อน้อย น้อยชื่อพลายหรือเปล่าไปลองอ่านดูนะคะสำหรับใครที่อ่านแล้วเนี่ยจะรู้ว่าสรุปแล้วเขาชื่อพลายน้อยหรือพลายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้อ่านอย่าลืมไปอ่านด้วยอ่ะโอเคสำหรับใครที่อ่านแล้วแน่นอนว่าเราจะตอบคำถามทั้งหมด 4 ข้อค่ะวันนี้ไปดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะเขาบอกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พ่อจึงบอกสาหร่ายว่ายังไงว่าความเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างเนี่ยแหละนะคะพ่อของสาหร่ายก็เลยบอกสาหร่ายว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหตุการณ์นั้นคืออะไรคะเหตุการณ์นั้นก็คือการที่บริเวณบ้านนะคะบริเวณ บ้านของใครของสาหร่ายเนี่ยแหละนะคะก็บอกแล้วเป็นพ่อพูดกับสาหร่ายเพราะฉะนั้นบ้านของสาหร่ายนะคะแถวๆบริเวณบ้านเนี่ยแต่ก่อนนะคะเขาเคยเป็นแบบว่าทุ่งนากว้างนะคะเป็นทุ่งนากว้างเลยแต่ทีเนี้ยพอแบบว่าเขาเรียกว่ามันเกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็เกิดการขยายทีเนี้ยก็เลยบริเวณทุ่งนาที่เคยแบบกว้างๆอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอะไรคะเป็นที่ตั้งนะคะเป็นที่ตั้งของอะไรของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเองนะคะเขาก็เลยบอกว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะคะอ่ะ กลับกลายเป็น ที่ตั้งนะคะกลับกลายเป็นที่ตั้ง ของโรงงานอุตสาหกรรมทุกคนนึกออกอยู่เนาะที่แบบว่าเป็นพื้นที่กว้างๆใช่ไหมคะอยู่ดีๆก็มากลายเป็นโรงงานอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอเคโรงงานอุตสาหกรรม ต่อไปนะคะข้อที่2ค่ะ เขาถามว่าขุนช้างทำร้ายพลายน้อยเพราะเหตุใด และใครคือผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือพลายน้อยใช่ไหมคะอันนี้มี2คำถามคำถามแรกก่อน ขุนช้างอันนี้เป็นตัวละครใช่ไหมสรุปรู้หรือยังว่าเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของขุนช้างขุนแผนใช่ไหมคะตอนการเดินทางของพลายน้อย นั่นเองนะคะพลายน้อยก็คือพลายงามนะคะพลายงามเป็นลูกของใครลูกของขุนแผนกับวันทองใช่ไหมเป็นลูกของขุนช้างไหมไม่ได้เป็นลูกของขุนช้างเพราะฉะนั้นขุนช้างกับขุนแผนเนี่ยคือเขาไม่ถูกกันดังนั้นพลายน้อยเป็นลูกของขุนแผนกับวันทองแต่ตอนนี้วันทองอยู่กับขุนช้างดังนั้นขุนช้างก็เลยรู้สึกไม่พอใจใช่ไหมคะเพราะเขาไม่ถูกกันไงใช่ไหม นั่นแหละนะคะก็คือเขาทะเลาะกันอยู่เพราะฉะนั้นนะคะการที่ขุนช้างไปทำร้ายพลายน้อยก็คือเกิดจาก มันเป็นเหตุผลมาจากว่าเพราะพลายน้อยค่ะ พลายน้อยหรือพลายงามนะทำไมถึงเรียกพลายน้อยพลายก็คือเหมือนเรียกเด็กผู้ชายค่ะแต่ว่าเรียกน้อยไงเพราะว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่นะคะยังเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะพลายน้อยเป็นลูกของขุนแผนซึ่งมันหมายความว่าอะไรขุนช้างกับขุนแผนถูกกันไหมนะไม่ถูกกันนะคะ และทีนี้คำถามคือใครคือผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือพลายน้อยใช่ไหมโดนเอาไม้ฟาดเอ่ยอะไรเอ่ยแต่มันจะมีคนนึงที่เข้าไปช่วยพลายน้อยได้ทันนะจุดๆนั้นตอนนั้นนะคะคือใครล่ะเขาเป็นคนไหมไม่ใช่นะคะเป็นผีนะคะผีพรายนั่นเอง ผีพรายนะคะที่ขุนแผนค่ะเขาเลี้ยงไว้มาช่วยนั่นเองนะคะ ขุนแผนเพราะขุนแผนเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบว่ามีวิชาอาคมนะเลี้ยงผีเลี้ยงกุมารอะไรแบบนี้นะคะเรียกง่ายๆเนาะและทีนี้ขุนแผนเนี่ยก็คือเลี้ยงไว้นะคะผีพรายตัวนี้ก็คือติดตามพลายน้อยไปด้วยก็เลยช่วยพลายน้อยจากการที่แบบว่าขุนช้างทำร้ายไม่ให้ตายนะคะไม่ให้เสียชีวิตนั่นเองนะคะโอเคอันนี้คือข้อที่2ต่อไปข้อที่3นะคะนักเรียนใช่ไหมชอบเรื่องที่อ่านตอนใดมากที่สุด ที่เราอ่านนะคะการเดินทางของพลายน้อยเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะตั้งแต่ปวดท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยปวดท้องจะคลอดจนเดินทางไปถึงบ้านย่าใช่ไหมคะบ้านย่านั่นแหละเราชอบตอนไหนมากที่สุดให้ยกตัวอย่างข้อความมาแล้วก็บอกเหตุผลประกอบนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะว่าข้อความที่ชอบแล้วก็เหตุผลประกอบจะเป็นประมาณไหน อันที่ยกตัวอย่างมานะคะก็คือพี่จะเลือกเอาเป็นตอนที่บอกว่าเจ้าพลายงามนะคะความแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณนะคะแล้วก็บอกเหตุผลใช่ไหมว่าเอาตอนนี้มาอย่างเงี้ยเหตุผลเพราะเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูของพลายงามบอกแล้วว่าพลายงามกับพลายน้อยคนเดียวกันนะคะ โอเคทีนี้ต่อไปนะคะในข้อที่4ใช่ไหมเขาบอกว่า ถ้านักเรียนเป็นพลายน้อยสมมติเอาตัวเองเข้าไปเป็นพลายน้อยจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะใช่ไหมถ้าสมมติเราเป็นพลายน้อยรู้สึกยังไง แบบนี้นะคะ ความรู้สึกก็อาจจะตอบประมาณว่ารู้สึกเป็นห่วงแม่เพราะกลัวว่าจะโดนขุนช้างทำร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติแล้วถ้าเราอยู่ต่อไปขุนช้างกลับมาเราโดนทำร้ายอีกไหมโดนทำร้ายอีกได้มีโอกาสที่จะโดนทำร้ายนะคะก็คือเราก็ไม่ปลอดภัยในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ณจุดๆนั้นอีกต่อไปอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกที่จะจากไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะก็ลองตอบได้นะหรือว่าใครเป็นพลายน้อยแล้วแบบรู้สึกว่าไม่อยากไปอยากอยู่ต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ในหน้าที่54ข้อก็มีเพียงเท่านี้นะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่51ใน EP ต่อไปลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย